คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็จะมาสรุปสองตัวบน ให้ท่านผู้ชม ได้นำไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะสรุปยังไงนะครับ ก็โอกาสที่ลุงเนียงได้ลง สูตรบน ก็ไม่มากนะครับสูตรนี้ ก็มีหลายสูตรที่ไม่ได้ลงเพราะ เวลาน้อยนะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็ไม่มีเวลาอีกนะครับก็ลุงเนียงก็จะได้เดินทางไปที่เขาใหญ่กันนะครับ ก็ ไปเที่ยวกันนะครับเขาใหญ่เพราะฉะนั้นเลยไม่มีเวลา นะครับก็คลิปนี้ ได้ ทำไว้ ล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับก็มา ปล่อย คลิป วันที่ สิบห้านะครับ คลิปนี้มาลงให้วันที่สิบห้านะครับก็ สำหรับ คลิปนี้เป็นคลิป สรุปสองตัวบนนะครับ ก็ ไม่พูดอะไรมากมายนะครับก็ สูตรทุกสูตรที่ลุงเนียงลงให้ไปนั้นก็จะไม่เอามาให้ดูนะครับก็จะสรุปเลยนะครับว่าวิ่งเลขอะไรจับคู่อะไรบ้างนะครับเรามา กันมานั้นกันเลยนะครับ ก็วิ่งบนนะครับ สูตรนี้วิ่งบนนะครับ ก็ใจเย็นๆกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาจะ ไม่เพียงพอนะครับ ก็ วิ่งบนนะครับสำหรับงวดนี้ก็คือ ห้า แล้วก็ สี่นะครับ ก็ลุงเนียงก็ชอบ ห้านะครับก็คือเน้นให้ห้านะครับ ก็ท่านผู้ชมจะชอบเหมือนลุงเนียงหรือไม่นั้นก็ ให้ท่านพิจารณาเอาเองนะครับสำหรับลุงเนียงนั้นชอบเลขห้านะครับวิ่งห้าบนนะครับ เอาที่นี้มาดูจับคู่ จะได้เลขอะไรมาจับคู่กันเลยนะครับ ถ้าห้ามานะครับ ห้ามา ก็จะได้ ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวลุงเนียง กลับกล้องแป๊บเดียวนะครับ จะมาตั้งแนวนี้ดีกว่านะ จะได้เห็นกัน อ่ะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็ ห้าสอง แล้วก็ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับ ห้าเก้า แล้วก็ สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ อ่ะก็ดูเอานะครับ ทั้งหมด แปด แปดหางนะครับคือแปดคู่นะครับ ก็เดี๋ยวลุงเนียงจะเน้นให้นะครับ เอ่อ นี่เป็นบนนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับให้ท่านผู้ชม พิจารณาดูนะครับชอบก็ พิจารณาดูนะครับ ลุงเนียงชอบตัวไหนลุงเนียงจะเน้นให้นะครับ แต่ท่านผู้ชมจะชอบเหมือนลุงเนียงหรือไม่นั้นก็ แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเอาเองนะครับ ซึ่ง ลุงเนียงก็เน้นไปตามที่ ลุงเนียงชอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่าน พิจารณา นะครับ ตัวเน้นของลุงเนียงนั่นก็คือ ลืมไปอีก ลืมอีกลืมห้าหกอีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าว เอ เอาละครับก็สองหางแล้วนะครับที่ลุงเนียงเน้นให้นะครับ แล้วก็ ลุงเนียงจะเน้น ให้สองหางนะครับ ก็ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ส่วน ตัวกลับนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมไปกลับเองนะครับชอบกลับ ก็กลับได้นะครับเพราะหวยนั้นมันสามารถสามารถมาได้ทั้งตัวกลับและก็ตัวตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้ท่านผู้ชมนั้น ไปพิจารณาเอาว่าจะกลับหรือไม่กลับนะครับ งวดนี้สามตัวตรง ก็ไปรอดู โค้งสุดท้ายนะครับ วันที่สิบหกวันหวยออกนะครับลุงเนียงจะลงสามตัวให้ด้วยครับ สำหรับสรุปสองตัวบนงวดนี้นะครับลุงเนียงไม่ได้ลงสามตัว ตัวให้นะครับลงให้เฉพาะสองตัวนะครับ เลขที่ลุงเนียงเน้นให้ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบชอบตัวอื่นก็ นำไปจัดได้นะครับ ก็เลือกดูเอานะครับเพราะลุงเนียงลงให้ทั้งหมดเก้าหางเก้าคู่นะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ วันที่ สิบหกนะครับ เดือนเมษา สองห้าหกเจ็ดนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับ สำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ